เราขออนุญาตคุยเราขออนุญาตยืนข้าง
ขออนุญาตยืนข้างๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ๆเหมื อนแม่ลูกผูกพันเหมือนกันเนาะ
ประมาณนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวให้สมาชิกมาครบๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อน
ขอร่วมแก๊งด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
อ่ะ
นะครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับ เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ใครชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มต้นจากคนนี้ก่อนเลย
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE เจ้า
จ้า
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ เอาเจ้าเหรอ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE เจ้า
เอ
สวัสดีครับองลี PROXIE เจ้า
ว้าว
สวัสดีครับ คิม PROXIE เจ้า
สวัสดีครับกร PROXIE เจ้า
นี่เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ต้องบอกว่าลูกอ้อนเหลือหลายเหลือเกิน
สุด
ทุกคนคะ PROXIE น่ารักไหมนะฮักก็เจ้า นะฮักเจ้า
ๆนะฮักเจ้า
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มีโอกาสมาเจอกับชาวเชียงใหม่ แล้วก็รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางเชียงใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับเพิ่งต้องบอกว่าพวกเราไม่ได้มาเชียงใหม่ก็ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับพวกเราก็ยังคิดถึงชาวเชียงใหม่ทุกคนเสมอครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วชาวเชียงใหม่กึดเติงหาก็เจ้า กึดเติงหาลองพูดคำว่ากึดเติงหา
ก็เติงหา
กึดเติงหา
กึดเติงหา
อุ้ย
น่ารักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้าเต้าหกล้มหกล้มภาษาเหนือแปลว่าเต้านะเจ้า
อ่า เจ้า
อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากผลงานของโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับ เรามีทั้ง Instagram Facebook Twitter TikTok และ YouTube นะครับผม ก็เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ขึ้นแล้วครับผม เรามี Instagram เดียวของพวกเราด้วยครับ
อ่า
โอเคฝากกันด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เซลฟี่กันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะได้เซลฟี่กับล้างหันนะ
โอเค ค่ะ
ได้
คะ
อ่า
เลยครับ
ไปทาง โอ้ยใช่พี่ก็ว่าหล่อลูก
อะไรคะ <laughs> คุณแม่ใจะเย็นๆนะคะ
พี่ก็ว่าหล่อไม่เถียงสักคำเลย
อ่า
เอาละครับเป็น
หลักฐานมันคาตา
อะไรนะคะ
หลักฐานมันคาตา
ใช่
ใช่
โอ้โห
โอเคนะเดี๋ยวพร้อมกันนะเดี๋ยวโบกมือบายบายหน่อย3 2 1 เย้
อ่า
เย้เย้เย้
ว้าวว้าว
โอเคนะคะภาพเคลื่อนไหวนะภาพเคลื่อนไหว โอเค
ต่อไปเป็นวิดีโอนะครับ แต่ว่าตามธรรมเนียมของพวกเรา
วิดีโอ
PROXIE นะครับ
ยังไงคะ
ถ้าพวกเราพูดว่าเอโยให้ทุกคนพูดว่า PROXIE โอเคครับ
โอเค
Yes sir
โอเคครับ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะ
โอเคโอเคถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลัง
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ออกมาถึงเรา
นิดนึงนะครับ
แป๊บนึงนะ
ใช่ไหมครับได้เลยฮะ
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
User เตรียมตัวเลยครับ
มา เอโย
PROXIE ขออีกรอบขออีกรอบขอเป็นกล้องใหญ่บ้าง
อีกรอบกันเหนียวนะฮะอีกรอบกันเหนียว
นะ อีกรอบนะ
ทุกคนพร้อมนะฮะเอ้ยโย
มา
PROXIE
เพียวเพียวเพียว
โอ้โห
เช็คกระจกเช็ดเช็คกระจกเช็ดเช็คกระจกเช็ดได้ไหมอ่ะ
ครบเลยเอาครบเลย
มี sound ด้วยมี sound ด้วย
เอามีสาวด้วย
เย้อ่ะ
อ่ะโบกมือ bye bye โบกมือ bye bye
บอกไม้บอกมือ
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ PROXIE ของเราหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับผม
รักษาสุขภาพนะครับ
ไว้มีโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่อีกทีนะครับ
ค่ะ
เจอกันนะครับ
โอเค
เจอกันเร็วๆนี้ครับ
มีคนเป็นลมมีคนเป็นลมมีคนเป็นลม
ไหน
มีคนเป็น
สำหรับ
ครับไหนครับไหนครับไหนครับ
ลมตรงนั้นครับพี่ครับพี่ครับ
น้องๆวิงเวียนศีรษะนะคะเดี๋ยวเปิดทางให้กับเพื่อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปอยู่ที่โล่งๆนิดนึง
อะไรนะฮะ โอเคครับโอเคครับ
เหมือนพี่เลยเวลาพี่อยู่ใกล้ๆคนหน้าตาดีพี่ก็มักจะเป็นลมอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยว
อยากเซไปทางนี้แต่กลัวเขายันไปทางนู้น ก็เลยต้องยืนอยู่ตรงนี้อ่ะโอเคขอบคุณ
ใช่ค่ะ
PROXIE อีกครั้งนึงขอเสียงดังๆและปรบมือให้กับ PROXIE หน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารัก
น่ารักอ่ะ
ไว้เจอกันนะครับใหม่ครับผม
ขอบคุณข้างหลังด้วยนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องๆเต้า
เจ้าหกล้มเจ้าหกล้ม เจ้าหกล้ม
เต้านะคะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนขอบคุณ
โอ้ยน่ารักมากเลยเก็บไปด้วย
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
อุ้ย
โอ้โหสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไม่นะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับพอดี
ยังไง
โอ้เรา
มีภารกิจมานะครับ
ยังไงคะ ยังไงคะ
ขอเซลฟี่หนึ่งรูปได้ไหมครับ
อ๋อ โอเค
ได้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 
แต่ว่า เครื่องใครโดนล็อกอยู่เนี่ยใครกดรหัสไม่ผิดเนี่ย มา
ได้เลยค่ะ
มาเซลฟี่กัน
อ ยู่กับเราไปนานๆก็ได้นะคะเราไม่ว่าใช่ไหมลูก
เนาะ อยู่ทั้งคืนก็ไม่มีใครว่านะ
อ๋อ อยู่กับฉันไปนานๆโอ้ดาวหางฮังเลก็มา
อ่า
แต่แกงฮังเล
ตอนแรก
อร่อยนะ
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้น้องเขาร้องเพลง
ได้ไหมครับ
อยู่กับฉันไปนานๆใช่ไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอเป็นวิดีโอนะครับผมสามารถโบกไม้โบกมือก็ได้
เดี๋ยวเราจะแบบเดินไปอย่างนี้
โอเคมา
เดี๋ยวรอน้องก่อน
เห็นทุกคนนะครับเห็นทุกคน
อ่า
เราใจคอไม่ค่อยดีเลยเนี่ยเวลาอย่างเงี้ย
เนาะ
นี่คือยังไงดีครับ
อิจฉาทุกคนมากเลยนะเราอยากจะลงไปอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะเนี่ยอยากอยู่ในเฟรม
เราอยากจะอยู่นานๆอย่างนั้นนะ
อยากอยู่ในเฟรม
มา
อ่า
หนึ่งสองสาม
ว้า
อ่ะบอกมือ
ว
ที่คุยไม่ได้ ขอโอกาสอีกที อ่าฮะ ร่างกายหรือเปล่านะ ที่ไม่ยังได้ไม่ได้จริ
ว้าว
ง สุดยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
PROXIE
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เพียบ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  ไว้เจอกันนะคร
เชิญคัรับ
บ
ขอบคุณ PROXIE ด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
โอ้
มากครับขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
น้องรอก็เธอ
เดี๋ยวนะ
สงสัยเราจะต้องลงไป